ช่องเมียเชนนะคะ เรามาช่วยจับด้วยนิ่มเหงื่อ ไม่เหงื่อออกนะคะ เนี่ยมีตุ๊กตามาด้วยนะคะ มีตุ๊กตามาด้วยนะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆ นิ่ม
อันนี้มันคืออะไรคะ
นี่คือหัวจับเงินค่ะ มันมีเยอะแยะ
ของอะไรคะ
ของ
แม่อะไรคะ
แพ้มาก
ของอะไรคะ
ของแพ้ค่ะ
ของแม่มาลาใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ทางบนทางล่างค่ะ
ใครทำคะ
นี่ค่ะ รู้จักทำเองค่ะ
อร่อยไหมคะ
นุ่มเหนียวค่ะ
โอ้โห
เหงื่อออกค่ะ
ให้ทุกคนก่อน
มีตุ๊กตามาด้วยนะคะ น่ารักเหงื่อออกนะคะนิ่มมาก
3 ห่อ 100ค่ะ
500ค่ะ
อ่ะพูดดีๆสิคะ
500ค่ะ510 บาท แพงมากหนึ่งเหงื่อค่ะ
อันไหนอร่อยคะ
นี่ค่ะ แล้วนี้ไม่อร่อย
บอกให้ทุกคนซื้อสิ
ทุกคนซื้อได้ไหมคะซื้อมาจากเซเว่นอะ
ในเพจอะไรนะคะขนมอะไรนะ
ได้เพจ ดูไอจีค่ะ ไอจีค่ะ
อ๋อ
ลงไอจีให้หมดนะคะ แต่ลืมขอให้อินไฮเฮานะคะทุกคน